ในสมัยก่อนที่ไหนว่ากันว่าผีแรงผีเฮี้ยนอาถรรพ์แรงมาก ให้นำเอาตราครุฑไปติดจะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในทันที เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑจะได้รับพร 8 ประการคือ มีอำนาจยิ่งใหญ่ ล้างอำนาจและคุณไสยได้ทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ มีความเจริญรุ่งเรือง มียศถาบรรดาศักดิ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับการปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย เป็นคงกระพันชาตรี เป็นเมตตามหานิยม ใครได้พบก็เมตตาเอ็นดู อยากเป็นมิตรนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ทำการค้าขายดีแบบปังปุริเย่และมีโชคมีลาภสัตว์ร้ายต่างๆ งูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่กล้าเข้าใกล้ โดยทุกคนสามารถบูชาพญาครุฑได้ไม่มีข้อห้าม องค์พญาครุฑสามารถประทานพรให้ได้ทุกเรื่องตามที่ปรารถนา